อันนี้เป็นข้อมูลเรื่องของ S-curve ท่านเอาไปใช้งานได้เลยนะเนี่ยเอาไปวัด แบรนด์ไหนก็แบรนด์ไหนก็แบรนด์หนึ่งในประเทศไทยเนี่ย ไปเลือกแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งเลย S-curve ของบริษัทแบรนด์นี้มันน่าเชื่อถือไหมสำคัญนะตัวนี้เอาไปเป็นตัวชี้วัดเลย จะไปฝากฝี ฝากค่ายกับบริษัทนี้แบรนด์นี้แบรนด์เนี้ย เดี๋ยวจะไม่พลาดไม่ผิดหวังเนาะใช่ครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะช่วงที่บริษัทมีเยอะมากเลยในธุรกิจออนไลน์ มีบริษัทหลายแบรนด์เยอะมากๆพวกท่านต้องระวังนะท่านที่กำลัง อะไรเรียกอะไร กำลังตัดสินใจ กำลังจะเลือก ยังไม่ตัดสินใจหรือว่าบางท่านที่ก็เลือกแล้ว แล้วตัดสินใจแล้ว มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ไป เอาเรียกไปเป็นตัวดัชนีชี้วัด ความแข็งแกร่งของบริษัท5 ปีที่ผ่านมา แล้ววัดด้วยนะอีก5 ปีต่อไปเขาจะเป็นอะไร สำคัญมากฮะ S-curve นี่เอาไปเลยฮะท่านที่ยังไม่ตัดสินใจจะเลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งหรือเลือกแล้ว ถ้าเลือกแล้วก็เอาวิชาผมวันนี้นะเอาไปสอบถาม CEO เลย ว่าคุณน่ะ แนวทางในการที่จะเติบโตคุณแบบไหนถ้าไม่ใช่ S-curve นะฮะ ถ้าไม่ใช่ S-curve นี่ ท่าน รีบตัดรีบตรองนะไต่ตรองหาผู้รู้ในการวิเคราะห์ มันดูหลายเรื่องนะเพราะว่าไงฮะ ดูย้อนหลังไป5 ปี สำคัญนะท่านต้องไปดูงบประมาณงบการเงินงบดุลบัญชีของบริษัทย้อนหลังไป5 ปีเลย นะแล้วไปดูวิสัยทัศน์ของบริษัทเนี่ยอีก5 ปีเขาเป็นยังไงสำคัญนะเอาไปเป็นตัวชี้วัดได้เลยเนาะที่ท่านที่กำลังตัดสินใจจะเลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งหรือถ้าเลือกแล้วนะฮะสำคัญเนาะฝากเป็นห่วงวันนี้ S ครับ เนื้อหานี้ เห็นไหม มีโอกาสแคปได้แคปนะ มันมีอยู่4ช่วงนะฮะบริษัท ใครแคปได้แคปนะฮะเห็นไหม แคปได้แคปนะ มันมีอยู่4ช่วง มันเป็นสากลเลย <laughs> ไม่ว่าบริษัทไหนแล้วแต่จะใช้ กราฟนี้ เป็นตัว indicator ตัววัด ว่าตัวเองอยู่ในการไหน แต่มันยังไงก็จะเป็น S curve มันจะมีการ สร้างตัวเติบโตเร็วเติบโตช้าแล้วพักตัวอีกรอบหนึ่งมันเหมือนการขึ้นบันไดนาคที่ดอยสุเทพที่ผมเคยไลฟ์หลายๆครั้งเลย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างปตท. ก็เป็นเหมือนกัน S curve เหมือนกัน หรือบริษัท Gulf Energy บริษัทโรงไฟฟ้าใหญ่ๆระดับหนึ่งเมืองไทยอ่ะก็เป็น S curve เหมือนกัน เอาว่าบริษัทชั้นนำ ยักษ์ใหญ่ที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้ แม้แต่ปตท.
บริษัทที่ขายน้ำมันนะฮะยังเป็น S-curve เลยนะ แล้วแม้แต่ Gulf Energy ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราใช้ทุกวันนี้ จากพลังงานใช้แก๊สอะไรพวกนี้ก็ยังเป็น S-curve นะ S-curve มันเกิดได้อะไรฮะ มันมีจังหวะ มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจทุกบริษัทจะเป็นเหมือนกันหมดเลย มันอยู่ที่ฝีมือของผู้บริหาร จะนำพาบริษัทเติบโต ได้อีกต่อไปไหม มีส่วนใหญ่ มันจะลงเลยไม่ขึ้นส่วนใหญ่จะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง 10% ที่จะเติบโตต่อ เห็นไหม แม้แต่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หลายบริษัทเลย เข้าไปสักสองก็ต้องถอนตัวออกมา เหลือแต่บริษัทเมืองไทยแล้วแต่ที่เราเห็นอยู่วันนี้ อีก10 ปีข้างหน้า มันอาจจะไม่เห็นเลย เหมือนกันผมจบมาตั้งปี31ผมเห็นบริษัทก่อสร้างนะมีบริษัทไม่กี่บริษัทตอนนี้ เมื่อก่อนมีเป็นร้อย เหลืออยู่ในตลาดตอนนี้ไม่ถึง10 บริษัท ผ่านเวลาแค่10 30 ปีเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีบริษัทที่ล้มหายตายจากไปเพราะว่าไม่สามารถประคอง S-curve ได้ ทำไมฮะ มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจไง CEO มันต้องพิสูจน์ด้วยฝีมือไง คุณจะทำไงให้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมา ในการกระตุ้น การขายให้มีการรักษายอดขายตัวเอง ให้ประคองตัวไม่ให้ลงลงเมื่อไหร่เสียชื่อเลยนะใช่ไหมครับสำคัญและมันมีน้อยด้วยไม่ถึง 10% เช่นเดียวกัน เรามาทำธุรกิจออนไลน์หลายๆท่านอาจจะมีแบรนด์ ไม่รู้อยู่กับแบรนด์ไหนผมไม่ทราบนะอาจจะมีทำแบรนด์1แบรนด์2แบรนด์3แล้วแต่ ท่านพิจารณาดูถ้าเราจะฝากฝีฝากไข้กับบริษัทนี้ต้องดูนี้ จะพานำพาองค์กรนำเราเนี่ยไปได้ถึง10 ปีไหม แล้วดูงบการเงินงบ บัญชีเขา ย้อนหลังไป10 ปี ว่างบกำไรขาดทุนเขาเป็นยังไง แล้วดูไปด้วย5 ปีข้างหน้าเนี่ย เจ้าของแบรนด์ CEO เนี่ย มีวิสัยทัศน์จะพาบริษัทเติบโตแบบไหนต้องดูเนาะวันนี้ให้เป็น4 S-curve มันมีอยู่4ระยะ ทุกบริษัทจะต้องผ่านตรงนี้ให้หมดไม่มีใครยกเว้นเลยจะต้องผ่านให้ได้ ผ่านไปจบจะไปจบม้วนไหนจะไปต่อหรือจะลงหรือจะหยุด รวยแล้วเลิกเคยได้ยินไหมฮะรวยแล้วเลิกมันมีเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะโอเค